ผู้หญิงอย่างเดียวป่ะครับ
สาวๆเนี่ย
ผู้หญิงอย่างเดียวค่ะ
อ๋อผู้หญิงอย่างเดียว
เก๋มากเก๋
เออ
เข้าไปดูนางแบบอย่างเดียวเลย
มาก ใช่
<chuckles> ที่ทางร้านส่งมา <chuckles>
หมด หมดกัน
เออสวยมาก
หมดกัน
แล้วเธอก็ใช้เวลาเวลาตอนกลางคืนนะ
เออ
นะโอ้โหบางทีหลังเที่ยงคืนเธอก็แพ็คของแพ็คอะไรถุงยังชีพ
แล้วพี่ไปรู้เขาได้ยังไงเนี่ย
ก็เธอ
เพราะพี่ก็แชทอยู่ใช่ไหมหลังเที่ยงคืน
ไม่เธอเล่าเธอเล่าใน Facebook นะฮะ
อ๋อ
ใช่เป็นแฟนคลับอยู่ค่ะ
ใช่ผมเป็นแฟนคลับเธอ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่หนู <chuckles>
ตกตกลงใครขับใครคะ
ใน Facebook ชื่ออะไรฮะใช้ชื่อ Facebook ว่าอะไร
กู๊ดชิคค่ะ
กู๊ดชิค
ใช่แล้วค่ะ
กู๊ดที่แปลว่าดีเนี่ยนะฮะ
กู๊ดสินค้าค่ะ
กู๊ดเออใช่
กู๊ดชื่อลูกแล้วก็เติม S
อ่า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 
แล้วก็ชิค
อ่า
ซี เอช ไอ ซี ค่ะ
มีลูกแล้วเหรอ
นี่แล้วค่ะ สามสิบแล้วนะคะ <chuckles>
โอ้กี่คนแล้วลูกกี่คนแล้ว
คนเดียวพอแล้วค่ะ <chuckles>
เหรอลูกลูกชื่อกู๊ด
ใช่ค่ะ
แล้วกู๊ดที่เป็นชื่อลูกเนี่ยแปลว่าอะไร
ดีค่ะ
อ๋อแปลว่าดีแต่
อ่า
ค่ะ
กู๊ดชิคเนี่ยกู๊ดนั่นมันสินค้า
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อ นี่นะฮะลูกน่ารักนี่ก็ไปช่วยกันนะฮะนี่ตอนที่ไป
นี่คือตอนที่ไปด้วยกันใช่ไหมครับ
นี่ไปที่อ่างทองนะฮะ
อ๋อ
ชุดเนี่ยที่ที่เอ่อครีมแอนด์เดอะแก๊งไปเนี่ย ไปด้วยนะฮะคุณคุณโจ้กับ
คุณพี
คุณคุณพีก็ไปใช่ไหมก็ไปตรงนี้ด้วย
อืม
นะฮะแล้วแล้วจะไปอีกตรงไหนไหมฮะ
ตอนนี้ทำอยู่ครัวอาสาตรงสามเสนนะครับ
อืม
ครัวอาสาตรงสามเสนนะมา
ไม่
ถืออยู่คนเดียวเลย
เขาไม่รู้พี่หนกนี่
อ๋อตอนทำอยู่ครัวอาสาตรงสามเสนนะครับ
เออ
ที่เป็นโครงการของรัฐบาลที่ buddy กันกับเขตนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทำอาหารส่งอะไรเงี้ย
อ๋อฮะเขาจะย้ายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็คือของสามเสนจะเป็นของจังหวัดเชียงใหม่ที่ทำให้หลักสี่
เออเขาจับคู่กัน
ใช่ครับเราก็ใกล้ออฟฟิศก็เลยพนักงานในออฟฟิศตอนหลังเลิกงานก็ไปทำกันคน <laughs> ใช่
อ๋อ จะไปกินกับเขา
ไปช่วยเขา
อะไรอย่างงี้
เขาไปท
ไปช่วยเขา
มาช่วยทำ
ำเขาไปทำ
ไปช่วย
เหรอ
ครับครับ
เขา
ไปช่วยเขาโอ้โหน่ารักมาก
ไปทำอะไร
แล้วก็ในทำข้าวเหนียวไก่ยะไก่ทอด
ไม่ตัวคุณจะทำอะไร
ก็เอาข้าวเหนียวใส่ห่อ
อ๋อ
อืม
<laughs> คือใช้แรงสุดอะ
แล้วก็คิวคิวซีบ้างบางส่วน
ดูยังง่ายสุดละ
อ๋อคิดสิ
ตรง
แล้วก็
ตรงนั้นตรงหลักสี่น้ำยังท่วมสูงแค่ไหนฮะ
เออพอดีผมไม่ได้ไปแจกทำส่วนแต่อาหารที่ไป support เขาครับแล้วก็จะมีคนมารับไปอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อโอเค อ๋อฮะเราทำในที่ที่น้ำไม่ท่วมแล้วก็ไปส่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะที่หลักสี่
ครับใช่ครับ
เลยพาเพื่อนไปทั้งออฟฟิศเลยเหรอครับ
อ๋อ
ก็ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งที่ทำ
ไปทำหรือไปกินฮะถ้าพากันไปขนาดนั้น
ส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่จะทำส่วนใหญ่จะทำครับเพราะขาดขาดจิตอาสาอยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าจะทำตอนกลางคืนทำ
อืม
ค่ะ
จนถึงเช้าครับประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ชุด
โอ้โหค่ะค่ะ
โอ้โห
ฉะนั้นต้องทอดทั้งทอดทั้งข้าวเหนียวต้องทำกันทั้งคืนอะไรเงี้ย
กี่โมงถึงกี่โมงครับเริ่ม
จริงๆผมคือมันเริ่ม นะครับปกติก็ผมไปก็มาสองทุ่มอยู่กันถึงเที่ยงคืนแต่ว่าจะมี
อืม
อ่า
คนอยู่กันถึงตีห้าอะไรเงี้ยทำ
แล้ว
ซึ่งยังขาดอยู่พอสมควรใครสนใจก็ไปช่วยกันได้
กันถึงเช้า ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเรากินของเขาไปกี่ชุด
นิดเดียวครับชิมนิดเดียวว่ามันผ่านหรือเปล่า
สายสี่ห้า
คุณโจ้ยังไม่มีครอบครัวใช่ไหม
ยังครับ
อืม
แต่ว่านอกเหนือจากนี้ที่ออฟฟิศก็กำลังรวมทีมกันจะไปช่วยเพื่อนในออฟฟิศที่น้ำท่วมคือทำความสะอาดบ้าน
อ๋อ
หลัง
เยอะไหมฮะในในใน
ก็
จี เอ็ม
ใช่ครับก็หลายคนอยู่เหมือนกันครับ
เยอะไหมฮะ โอ้ส่วนใหญ่ที่ไหนฮะที่ท่วม
ส่วนใหญ่จะเป็นลังเออเป็นปทุมกับนนท์นะครับ
อืมบางบัวทองนี่เหรออ๋อ
ใช่ครับ ก็กำลังฟอร์มทีมกันอยู่
จี เอ็ม อยากช่วยเพื่อนเนชั่นกับอสมทบ้างไหมคะ
ได้ได้ครับมีบอกมาเลยครับเผื่อต้องการแรงไปทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
มีเหมือนกันนะ
คุณคุณโจ้ยังไม่มีครอบครัวใช่ไหมฮะ
ยังครับยัง
เออ
ถามสองครั้งแล้วครับ
สองครั้ง
ถามสองครั้งแล้วครับพี่
hard sell hard sell hard sell
เน้นมากพี่พี่กนกเน้นมากเลย
พีพีอ่ะพี
พี่บอกอยากให้ถามมั่ง
พีไปไหนมาบ้าง
ก็ที่ไปมาก็มีศิริราช
อ่า
ราชวิถี ท่าน้ำนนท์
เน้นโรงพยาบาลนะ
เน้นโรงพยาบาลเนอะเพราะว่าอย่างตอนที่ไปศิริราชนี่คือเหมือนกับว่า
ไปแพ็คกระสอบอ่ะ
วันนั้น ไปแพ็คกระสอบแล้วก็ยกกระสอบ ซึ่งวันนั้นรู้สึกว่าสถานการณ์ก็ย่ำแย่เหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
ก็เห็นว่าเราก็อยากจะไป ปกป้องในหลวงนะครับ
โอ้นะ
ก็เลย
คนที่
รีบไป
อืมเห็นคนที่ไปศิริราชเนี่ยเยอะมากเลยฮะ
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมาก
แข่งขันมาก
กระสอบทรายที่นั่นจึงแข็งแกร่งมากนะฮะ
อืม
แล้วก็ไป
หนักมากเลย
แล้วก็
หนักหนัก
หนักมาก
แล้วแล้วตอนนั้นน้ำเข้าไหม
เข้าครับ มีมีเข้าหลายจุดอยู่เหมือนกันครับ ก็พอเข้าก็ก็ต้องแบบเหมือนไปรีบรีบไปแบบ
อืม
ไปเสริม
อุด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 ไปเสริม
อืม
ตลอดก็ทั้งวันนะครับ ทั้งวันก็ลากถึงกลางคืนนะครับ
แล้ว ฮะแล้วเรามีแผนจะไปไหนอีกฮะ
ก็ก็ไปตามมีมีเรามีหัวหน้าทีมคือเนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋อรู้จักกันมาก่อนไหมครับหรือไม่รู้
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกันมาก่อนอืม
ไปทำ
ก็ตามตามกันไป
ไปไปไปตามเขาเพราะไม่อด เน้นเข้าครัว
อ่าแล้วเด็กๆกลุ่มนี้ตอนนี้จะไปไหนต่อฮะ
อ่าเด็กๆ
ตอนนี้คงยังไม่ไปแล้วอะค่ะเพราะว่าพวกหนูอีกประมาณเดือนหนึ่งพวกหนูต้องเอน
อืม
ต้องเอ็นแล้ว
ทาน
เอ๊ะเขาเลื่อนไปยังไงฮะตอนตกลงไปไปสอบกันเมื่อไหร่ฮะ
สอบยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดธันวาค่ะ
อืม
สอบอะไรเนี่ยนี่สอบอะไรเรียกว่าสอบอะไร
สอบแกดแพดค่ะ
แกดแพทนะฮะเลื่อนไปโอ้โหตั้งแต่ไหนไม่รู้นะแต่ไปอยู่
ตั้งแต่แปดตุลา
โอ้โหเนี่ย
เออ
ข้ามเดือนนี้ไปเลยไปยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด
ยี่สิบยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดธันวา
ธันวาใช่ไหมคะ
นะฮะ
ซึ่ง
อยาก
ทั้งสามคนนี้อ่านหนังสือเต็มที่แล้ว อะไรอะไร
แอปแอป
โอ
ไม่เหรอ
แอปต้อนนี้คุณพ่อคุณแม่ตื่นแล้วตอนนี้เป็นโอกาสที่จะ
ที่หนูไปช่วยเขาเนี่ยคือหนูอ่านหนังสือได้ หรือเรื่องใหม่
พูด
เป็น
เลยวะ
เลยบอกเลยแม่
ลูกที่ดีน่ารักมาก
โอเคแล้วค่ะ
โอเคแล้ว นี่เรียนที่ไหนกันฮะเรียนที่ไหน
เตรียมอุดมค่ะ
เตรียมอุดมหมดเลยนะฮะโอ้
จะเอ็นจะ
เก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาเรียก admission ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมคะจะเข้า
ไม่เป็นไรครีมมันยังเรียกเอ็นอยู่เลย
เกิดรุ่นไหนอะนั่นมันรุ่นเรานะ
แอดเขาเรียกแอด จะเข้าที่ไหนใช่ไหมจะสองขวัญจะถามอยากจะเข้าที่ไหน
เออใช่จะเข้าที่ไหนคะ
อ๋อแพทย์จุฬาค่ะ
แพทย์จุฬา
อืมแพทย์จุฬาครีม
เหมือนกัน
แพทย์จุฬา
ดิมอยากเข้านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ
นิติธรรมศาสตร์
นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ขอให้ได้ลูกขอให้ได้ขอให้ได้
หลวงพ่อ
เออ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 
ขอให้ได้ขอให้ได้คือจิตใจดีแบบนี้นะฮะแล้วมาจากโรงเรียนที่พื้นฐานวิชาการแข็งแกร่งมากเตรียมอุดม
อ๋อ อื
น่าจะได้นะฮะถ้าได้แล้วกลับมาบอกนะจะเลี้ยง
คุณพ่อก็
โอเคค่ะ
มามาบอกคุณคุณอาโสพล และจะเลี้ยงต้องเลี้ยงฉลอง ต้องได้แน่นอนเพียงแต่ว่าจะจะได้จะได้แพทย์หรือเปล่าจะได้อะไรหรือเปล่าวันนี้เราไม่ทราบ
อ่า ถ้าเขาไม่ได้แล้วเขาบอกพ่อแม่ว่าก็เนี่ยไปกับข่าวข้นน่ะ พี่พี่พี่กนกจะรับผิดชอบอะไรไหมคะ
เอางี้ถ้าได้มาพี่เลี้ยงถ้าไม่ได้มาพี่กนกเลี้ยงเออ
เออ
เออเอาเอา
เออเออเออ
อ่ะเกรซเกรซวันนี้วันนี้ไปไปที่บางกรวยใช่ไหมฮะ เกรซไปที่บางกรวยไปกับ
ผู้พันเบิร์ดค่ะ
ผู้พันเบิร์ดผู้พันเบิร์ดคนที่เล่นหนังใช่ไหม
หล่อๆนั่นแหละค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วคะไปตอนนี้เลยไหมคะ
แล้ว
<laughs>
ไปด้วยนะฮะ
ไปค่ะ
เออ
ไปไหมคะ
ไปค่ะไปค่ะ
ไปไปไปต้องไปไปที่บางกรวยนะฮะ
<chuckles> บางกรวยค่ะ
บางกรวยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ขอไปตอนนี้เลยได้ไหม
มีกับทหารไปด้วยใช่ไหมฮะ
ไปเอ่อกองทัพบกเขาจัดชุดใหญ่ลงไปค่ะ ไปฟื้นฟูหลังจะไปตรวจอีกทีหนึ่งว่าที่เขาเข้าไปครั้งแรกเป็นยังไงบ้างใช่
อืม เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็มีกองดุริยางค์กองทัพบกเข้าไปด้วยค่ะ
โอ้เห็นไหมกองดุริยางค์ไป
อื ม
เข้าไปเล่นเพลงอะค่ะ
น่าจะ
ใช่ดุริยางค์ไปเล่นฟุตบอลเหรอ ก็ไปเล่นเพลงไปขับกล่อม
แหมเขานึกว่าจะไปใช้
ใจเย็นพิมพ์ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แรง เอ๊ยยังไงเนี่ย
ได้ได้จังหวะได้จังหวะ
ใจเย็นใจเย็น
ได้จังหวะเสียบ
น้องกัดฟันแล้วอ่ะ
เสียบสักหนึ่งดอก
อ๋อไปผ่อนคลายให้กับให้กับ
ใช่ค่ะ
ผู้ผู้ประสบอุทกภัยด้วย
เวลาไปนี่คือไปตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ไปตั้งแต่เจ็ดแปดโมงอะค่ะ แล้วก็
ไปแปดโมงกลับเก้าโมงได้ไหม
โอ้ <chuckles> ยังไม่ถึงเลยค่ะ
ยังไม่ถึงเลย
ไปตรงส่วนที่ลึกและหนักสุดของบางกรวยค่ะวันนี้
อืม
อืมอืมค่ะ
น้ำยังอยู่ประมาณเกือบสองเมตรอะค่ะ
จะไหวไหมเนี่ย ว้าย
<laughs> ทำไมร้องแบบนั้น
<chuckles> พายเรือเข้าไปใช่
ไปเดี๋ยวเข้าไป
ไปไหมทีมเธอไปไหมครีม
ไม่เป็นไรแต่วันนี้คิมไปถือกล่องรับบริจาคหน้าพารากอน
อ๋อเหรออ๋อเหรอวันนี้
อืม
คือตอนช่วงนี้เขาจะมีงานแบบรับบริจาคหน้าพารากอนแบบมีดนตรีมาเล่นเปิดหมวกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปบ้ริจาคได้ตรงนั้นไปถือ
โอ
อ๋อ
ถือให้คนมาหยอดหยอด
โอ้โหท่านผู้ชมฮะคือคนกลุ่มนี้นี่ทำประโยชน์ได้เยอะมาก
อืม
ช่วยได้หลายแบบ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช่แล้วก็ช่วยได้หลายแบบแล้วแต่ตัวเอง
ค่ะ
ถนัดนะฮะ
ของคุณเกรซนี่คือ กูสชิคใช่ไหมคะถ้าใครจะเข้าไปช่วย
กูสชิค
ใช่ค่ะ
พี่หนูก็ซื้อเสื้อสายเดี่ยวให้จอมขวัญซื้อเล็ก
ราคาไม่แพง
ซื้อเลกกิ้งให้คุณโสพล
ใช้เอาแต่ว่าสายเดียวของคุณจอมขวัญต้องใช้สายโซ่
<laughs> อุ้ยแรงอ่ะ อุ้ยอุ้ยแรงมากเลยอ่ะ อุ้ยหนักหนัก
อ่ะคุยกันไปสิ
เอาละก็ยินดีนะฮะทางอสมทก็ก็ขอบคุณคนกลุ่มนี้ด้วยนะฮะที่มาช่วยกันเป็นเรี่ยวเป็นแรงให้ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยมีพลังมากขึ้นเยอะ
อ่า
ครับ
คือน้ำท่วมคราวนี้เนี่ยนะฮะขาดทหารไม่ได้ขาด
อืม
หนุ่มสาวจิตอาสาไม่ได้แล้วก็ขาดความเป็นผู้ใจบุญของเราทุกคนที่ช่วยกันบริจาคสิ่งของมาให้พวกเธอแพ็คให้ให้พวกเธอไปทำความสะอาดด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่าน
ขอ
ทุกคน
นะครับขอบคุณ
ให้ทุกคน
ค่ะ
ครับ
โชค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ดีประสบความสำเร็
ะ
ขอบคุณครับ
จนะครับ